อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
บาร์เซโลน่าหวังส่งแข้งดังแลกตัวสตาร์แมนยูตลาดหน้าหนาว สื่อกีฬาชั้นนำออกมาประโคมข่าวว่าบาร์เซโลน่ายักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปนกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอแลกตัวลาฟินยาปีกบราซิเลียนกับมาคาแรชฟอร์ดกองหน้าแมนยูในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้า รายงานอ้างว่าชาบี้ เอร์นันเดสชื่นชอบในฝีเท้าแรชฟอร์ดมานานแล้วและอยากได้ตัวมาร่วมงานอย่างมากโดยหวังจะใช้ราฟินยาที่ยังโชว์ฟอร์มได้ไม่สม่ำเสมอเป็นส่วนหนึ่งในการเจรจา ขณะเดียวกันแรชฟอร์ดซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในปีที่แล้วด้วยการซัด 30 ประตูจาก 56 นัดรวมทุกรายการให้กับแมนยูกำลังเจอความกดดันอย่างหนักหลังปีนี้โชว์ฟอร์มฝืดด้วยการยิงไปเพียง 2 ประตูเท่านั้น ปัจจุบันสถานการณ์ของแรชฟอร์ดกับแมนยูก็ยังไม่ค่อยสู้ดีหลังโดนสื่อมวลชนและอดีตนักเตะปีศาจแดงหลายคนออกมาโจมตีต่อเนื่อง อาจเป็นสาเหตุให้แรชฟอร์ดต้องทบทวนอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเช่นกัน แรชฟอร์ดลงเล่นให้กับปีศาจแดงรวมทุกรายการ 377 นัดซัดไป 125 ประตูและมีสัญญาถึงปี 2028 แมนยูไนเต็ดมีแนวโน้มปรับปรุงสัญญาของคอบบี้ไมนูช่วงปีหน้าหลังเจ้าตัวทำผลงานได้ดี กองกลางวัย 18 แสดงผลงานได้ดีช่วงปรีซีซั่นแต่ดันได้รับบาดเจ็บหนักจนต้องพลาดช่วยงานสโมสรทั้งที่สื่อตั้งความหวังและพร้อมจับตามองอย่างใกล้ชิด พอไมนูสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามได้ก็ทำได้ดีในเกมชนะเอเวอร์ตัน ล่าสุดฟาบิโซ โรมาโนรายงานว่าสถานการณ์เรื่องสัญญาผีแดงกับไมนูไม่มีปัญหาภายนอกมากวนใจเพราะนักเตะมีสัญญายาวถึงกลางปี 2027 แถมยังใส่ออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก1ปี นอกจากนี้ยังเผยต่ออีกว่ามีโอกาสที่แมนยูจะปรับปรุงสัญญาไมนูให้ดีขึ้นทั้งในส่วนของค่าแรงรวมถึงระยะเวลาที่อาจมีการขยายออกไป คาดว่าความชัดเจนจะอยู่ช่วงปีหน้าและเป็นไปได้สุดคงเกิดขึ้นหลังจบฤดูกาลนี้